สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าการปกครองส่วนภูมิภาคในอินโดนีเซีย ท่านผู้ชมครับการปกครองส่วนภูมิภาคในอินโดนีเซีย มีลักษณะพิเศษที่ไม่ค่อยเหมือนใคร ซึ่งพอสรุปได้เป็นข้อๆดังต่อไปนี้ คือ 1. สาธารณรัฐอินโดนีเซียจัดการปกครองประเทศแบบรัฐเดี่ยว โดยแบ่งการปกครองออกเป็นจังหวัด แต่ละจังหวัดแบ่งเป็นเมืองและเทศบาล โดยมีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบในแต่ละระดับตามที่กฎหมายบัญญัติ 2. เจ้าหน้าที่ผู้บริหารของจังหวัดเมืองและเทศบาล มีอำนาจหน้าที่ในการบริหารจัดการในเขตปกครองของตนเองตามหลักการปกครองตนเองของส่วนภูมิภาค 3. เจ้าหน้าที่ผู้บริหารของจังหวัดเมืองและเทศบาลของแต่ละเขตการปกครองต้องจัดให้มีสภาผู้แทนราษฎรของตนเองซึ่งสมาชิกต้องมาจากการเลือกตั้งทั่วไป 4. ผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าการเมือง และนายกเทศมนตรีในฐานะที่เป็นหัวหน้าผู้บริหารของจังหวัดเมืองและเทศบาล ต้องมาจากการเลือกตั้งโดยวิถีทางของระบอบประชาธิปไตย 5. หัวหน้าฝ่ายบริหารของการปกครองส่วนภูมิภาค มีอำนาจในการปกครองตนเองอย่างกว้างขวาง ยกเว้นกรณีที่บัญญัติในกฎหมายว่าเป็นอำนาจของรัฐบาลกลาง 6. หัวหน้าฝ่ายบริหารของการปกครองส่วนภูมิภาค มีอำนาจหน้าที่ในการออกข้อบัญญัติและข้อกำหนดอื่นๆเพื่ออนุวัตการให้เป็นไปตามหลักการปกครองตนเอง 7. โครงสร้างและกลไกการบริหารของเขตการปกครองส่วนภูมิภาค ให้เป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติ 8. ความสัมพันธ์เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ระหว่างรัฐบาลกลางกับรัฐบาลส่วนภูมิภาคต่างๆของจังหวัด เมืองและเทศบาล หรือระหว่างจังหวัดกับเมืองและเทศบาลให้เป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติทั้งนี้ต้องคำนึงถึงความแตกต่างหลากหลายของแต่ละเขตการปกครองด้วย 9. ความสัมพันธ์ทางด้านการเงินการคลังระหว่างรัฐบาลกลางกับรัฐบาลส่วนภูมิภาค การจัดบริการสาธารณะ และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรอื่นๆต้องดำเนินการโดยยึดหลักความยุติธรรม และความเท่าเทียมกันตามกฎหมาย 10. รัฐต้องให้การยอมรับและเคารพต่อเขตการปกครองทุกระดับของการปกครองส่วนภูมิภาค ที่มีลักษณะพิเศษความแตกต่าง โดยให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด 11. รัฐต้องให้การยอมรับและเคารพต่อสิทธิของชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิม รวมทั้งสิทธิในการยึดถือปฏิบัติตามธรรมเนียมดั้งเดิม เท่าที่การดำรงอยู่ของขนบธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติเหล่านั้น ไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางต่อการพัฒนาประเทศ และหลักการความเป็นรัฐเดี่ยวของสาธารณรัฐอินโดนีเซีย รวมทั้งต้องเป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติ ท่านผู้ชมครับ ต่อไปนี้เป็นข้อมูลโดยย่อในภาพรวมของประเทศอินโดนีเซีย สาธารณรัฐอินโดนีเซียมีพื้นที่ 1,919,443 ตารางกิโลเมตร หรือ 741,098 ตารางไมล์ กระจายอยู่บนเกาะต่างๆกว่า 17,000 เกาะ มีประชากร 243 ล้านคน ซึ่งถือเป็นประเทศที่มีพลเมืองมากที่สุดในโลกเป็นอันดับที่ 4 เมืองหลวงคือกรุงจาการ์ตา ซึ่งมีพลเมือง 13.23 ล้านคน พลเมืองประกอบด้วยชนชาติต่างๆอีกกว่า 2,000 ชนชาติ ภาษาที่ใช้คือภาษาบาฮาซาอินโดนีเซีย ภาษาทั้งหมดมี 583 ภาษา และภาษาถิ่น ในจำนวนนี้มีอยู่ 13 ภาษาด้วยกันที่มีผู้ใช้เกิน 1 ล้านคน มีผู้นับถือศาสนาอิสลามถึงร้อยละ 86 โปรเตสแตนต์ร้อยละ 6 โรมันคาทอลิกร้อยละ 3 ฮินดูร้อยละ 2 และอื่นๆ ในทางการเมืองอินโดนีเซียเป็นประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก มีประชากรชาวมุสลิมอาศัยอยู่มากที่สุดในโลก มีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มอาเซียน และคาดว่าจะกลายเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ 10 ของโลก ในปี 2030 จำนวนประชากรที่เป็นชนชั้นกลางจะเพิ่มขึ้นเป็น 45 ล้านคน และจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนั้นยังเป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนสู่บรรยากาศมากที่สุดในโลกอีกด้วย ท่านผู้ชมครับ เป็นเวลา 13 ปี หลังจากการลงจากอำนาจของประธานาธิบดีซูฮาโต ประเทศอินโดนีเซียกลายเป็นประเทศประชาธิปไตย ที่มีเสถียรภาพมากที่สุดในเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชน ในปี 2015 คาดว่าอินโดนีเซียจะกลายเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลาง หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า middle income นับเป็นเงื่อนไขแห่งความสำเร็จในด้านเสถียรภาพของระบอบประชาธิปไตยในเอเชีย แต่อย่างไรก็ดีปัญหาความยากจนก็ยังคงมีอยู่อย่างกว้างขวาง เพราะมีประชากรถึง 100 ล้านคนที่มีรายได้ต่ำกว่า 2 ดอลลาร์ต่อวัน นอกจากนั้นการสาธารณสุขและการศึกษายังอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าการปกครองส่วนภูมิภาคในอินโดนีเซียก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ